สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะสาวต๊อกอีสานบ้านนาเด้อจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องมาตกเบ็ดมื้อนี้บ่เป็นตาหมาน มากับยายจ้า สาวต๊อกพามาเก็บผักบุ้งเด้อจ้าพี่น้อง หลายหลาย สาวต๊อกสิเก็บผักบุ้งไปหยัง ไปโรงทานจ้าพี่น้องจ้า โรงทานเพิ่นมีฟังเทศน์เพิ่นเรียกแบบนี้เด้อจ้าพี่น้อง ของชุมชนหมู่บ้านจ้า เดี๋ยวสาวต๊อกสิพาไปเบิ่งเด้อจ้า ว่าเพิ่นไปฟังเทศน์อยู่ไส อยู่วัดใดเด้อจ้า อยู่บ้านใดเด้อจ้า แต่ตอนนี้เพิ่นบอกว่า 4 โมง 4 โมงเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามีให้กลุ่มแม่บ้านหรือคนในบ้านนะจ้ะ ไปช่วยกันทำขนมจีนเด้อจ้ะ สาวต๊อกมาตกเบ็ดเลย สาวต๊อกก็เลยสิเก็บผักบุ้งเมือจ้า เดี๋ยวสาวต๊อกให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า วิวบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่บ่ตกจ้ะ ป่าผักบุ้งเฮา ป่าเก่าที่เดิมเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง หลายขนาดเด้อ มื้อหั้นสาวต๊อกเก็บหั้น มีแต่ผักบุ้งยอดสีขาว แต่ต้องย่างขึ้นทางเทิงพุ้นจ้ะ ยายเพิ่นตกปลาถ่าสาวต๊อกจ้ะ บรรยากาศพี่น้องเบิ่ง บ้านพี่น้องฝนตกบ่จ้า บ้านสาวต๊อกฝนตกเด้อจ้ะเมื่อคืนนี้ ก็เลยห้าวมาตกปลา ตึกเบ็ด บัดใดได้ ปลาบ่กินเบ็ดจ้ะพี่น้อง บรรยากาศเก็บผักบุ้งจ้า เด้อจ้า สาวต๊อกสิเก็บผักบุ้งจ้ะ มีแต่ยอดสวยๆเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นผักบุ้งแดง ผักบุ้งแดง ผักบุ้งขาว เพิ่นเกิดของธรรมชาติจ้ะพี่น้อง ยอด สาวต๊อกเด็ดเอาอ่อนๆเลยเด้อจ้ะ สาวต๊อกสิเอาเข้าโรงทานกับเพิ่นเด้อจ้ะ โรงทานขนมจีน เพิ่นบอกสาวต๊อกมื้อเช้านี่ ไปเฮ็ดข้าวปุ้นนำกันเด้อ บ้านสาวต๊อกเพิ่นเรียกข้าวปุ้นเนาะ เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นหรือกระปุ้นนะจ๊ะ ยอดนี่พี่น้อง เพิ่นเป็นผักบุ้งนา จะยอดสวยๆ เดี๋ยวสาวต๊อกเจอผักบุ้งขาว เดี๋ยวสาวต๊อกถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งนาเฮาก็เป็นแบบนี้ ตามป่าตามเขา สาวต๊อกพาเลาะคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เลาะป่าธรรมชาติ ไปป่าใดบ่ได้ก็เข้าป่าผักบุ้งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อสาวต๊อกเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มีแต่ยอดงามๆเด้พี่น้อง สาวต๊อกสิเก็บเมือจักกำนี่ล่ะ ขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องเสียงดังคอกแคก แล้วต้องถือถุงนี่ ผักบุ้งขาวจ้ะพี่น้อง งามงาม บรรยากาศ อันนี้เป็นผักบุ้งขาวเด้อจ้ะพี่น้อง ขึ้นมาโซนนี้จ้ะ ลายหูลายตาขออภัยเด้อจ้ะ จับกล้องบ่ถนัดจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งเฮา เกิดด้วยธรรมชาติ ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาจ้า เป็นนาที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวต๊อกขอตัวเก็บก่อนเด้อจ้ะ ถ้าถ่ายไปก็สิมืด หน้ามืดตาลายจ้า มาจ้ะพี่น้อง โหระพาสาวต๊อกมีอยู่หลังบ้าน แต่บ่งามปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง ไม่งามไม่สวย แต่ก็กินได้จ้า สาวต๊อกสิตัด กินเข้ากันอยู่บ่พี่จิ๊บ ได้อยู่ดอกเนาะ นิดหน่อย ดอกแก่เบิดแล้วนี่ เป็นดอกแก่เบิดแล้ว ก็ได้ส่ำนี้แหละธรรมชาติ เก็บเอา ใส่น้ำยาขนมจีน จะได้เป็นรสชาติหอมๆ รวมกับผักบุ้ง รวมกับผักบุ้งที่สาวต๊อกเก็บมาจ้า ฉุนขนาดเลยพี่น้อง หอม เข้าป่าแล้วหอมหอม สาวต๊อกปลูกไว้กินหลังบ้านจ้า ผักบวบสาวต๊อกก็จ้าเป็นหมากอยู่บ่ ไม่เห็นดอกเลย งามส่ำนี้ละ งามส่ำนี้ละ ฝนตกใส่หลายเด้ก็เลยเหลืองเนาะ
จ้า
ฝนตกใส่ ฝนสะกอ ว่าหยุดก็บ่หยุด เมื่อคืนนี้ก็ยังตกอยู่ จั่งว่าเป็นบ้า สาวต๊อกไปตึกปลาฝนตกเพิ่นว่า บัดไปแล้ว อุ๊ย ปลาบ่กินฮอดเบ็ด ไปพอแล้วจ้า ไปเบิ่งผักบุ้งสาวต๊อกมีแต่ยอดงามๆ สาวต๊อกเก็บมาจ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องจ้า นี่ผักบุ้งสาวต๊อกเก็บมา มีแต่ยอดสวยๆงามๆเด้อพี่น้อง ยอดแต่ละยอดมุกๆพี่น้องจ้า แต่ยอดงามๆ ผักบุ้งขาวก็มีจ้า นี่แหละสาวต๊อกสิเอาไปให้เพิ่น เพิ่นบอกว่ามีข้าวปุ้นเป็นโรงทานพรุ่งนี้ มีพังเทศ มีผักบุ้งขาว หลายๆอยู่จ้า ผักโหระพานิดหน่อย เอาไปผสมกันจ้า อันนี้ผักบุ้งอันนี้ที่ว่าสาวต๊อกเก็บมาธรรมชาติเด้อจ้ะพี่น้อง มีฮอยคนเก็บอยู่จ้ะพี่น้อง หลายๆ แต่ว่ามันก็มีหลายคือว่าแหละเนาะ พี่น้อง พี่น้องจ๋า เบิ่งปลาสาวต๊อกนี่ จักอยู่ทางใด มื้อนี้เป็นอันว่าบ่หมานอหลีเด้อพี่น้อง สาวต๊อกย่างเหาะย่างหอบย่างจนว่า ไปกับยาย จนได้ไปฮอดป่าผักบุ้ง พี่น้องจ๋า ปลาก็เป็นอันว่าบ่หมานอหลีเด้อมื้อนี้ ไปจั่งใดก็บ่ คือเว้าหั่นแหละ บ่หมานมื้อนี้ ก็เลยไปพ้อป่าผักบุ้งก็เก็บมาซั่นแหล้ว สาวต๊อกเก็บมามื้อหั้น พากันใส่สุกี้ พากันใส่ต้มมาม่า พอได้เป็นผักได้กินอยู่จ้ะ เอาเนาะจ้ะ คลิปนี้สาวต๊อกก็พาไปตกปลา แต่หาบ่หมาน ก็เลยได้ผักบุ้งมาแทน ก็เลยคิดว่า เออ เพิ่นบอกว่ามีโรงทาน สาวต๊อกก็เลยเก็บมาจ้า ไปใส่อันขนมเส้นนำเพิ่นเนาะจ้ะ ไปทำบุญ เก็บไปทำบุญจ้า เพราะว่ามื้ออื่นเด้อจ้ะ ถ้ามีโอกาสสาวต๊อกสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ ไปทำบุญเด้อมื้ออื่นเด้อจ้ะ เอาเนาะจ้ะ คลิปนี้สาวต๊อกก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวต๊อกอีสานบ้านนานำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า